สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะวันนี้ผมพาเด็กๆนะครับมาเยี่ยมบ้านเกิดของผมนะครับที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็ตอนนี้เรามาแวะเที่ยวที่จุดชมวิวเขื่อนป่าสักนะครับซึ่งเขาจะมี การปล่อยแพะมาทานอาหารซึ่งผมคิดว่าหลายๆท่านก็เคยมาแล้วแหละเดี๋ยวเราไปรีวิวกันดูนะครับจุดนี้สวยมากๆเลยนะทุกคนนะตอนนี้มาเจอน้องมาวินนะ <laughs> ดูปู่วันนี้ปู่มาด้วยนะครับปู่ย่ามาด้วยน้องมาวินมาให้อาหารแพะเอาหนูอย่าเดินหนีดิเดินหนีเขาก็เดินตาม นี่วันนี้อากาศค่อนข้างไม่ร้อนมากนะทุกคนนะตอนนี้ประมาณเกือบเที่ยงนะฮะ
ไม่ไหวแล้ว
นี่นะครับนี่ดูบรรยากาศนะ แพะมีค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียว แล้วก็บรรยากาศผมว่าโอเคเลยนะถ้ามาช่วงเย็นๆหน่อยอะไรเงี้ยสักช่วงแบบ 4 โมงเย็นอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่านี้นะตอนนี้แม่ใหม่ก็มาให้อาหารแพะดูบรรยากาศทุกคน บรรยากาศดีมาก ดูครับบรรยากาศดีมากเลยแล้วก็บริเวณรอบๆนะเขาก็จะมีว่าวขายด้วยนะ มีแบบของกินอะไรเงี้ยมาขายเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะ ดู บรรยากาศรอบด้านนะฮะ นี่ แต่ถ้าอากาศเย็นๆกว่านี้น่าจะดีนะทุกคนนะนี่วิวด้านหลังแบบบรรยากาศแบบโอ้โหดูดิสวิตเซอร์แลนด์ได้นะแต่ว่าอากาศตอนนี้มันร้อนหน่อยนะครับเพราะว่าเรามาช่วงกลางวันไงคือถ้าเรามาประมาณช่วงเช้าๆหน่อยนะหรือว่าช่วงประมาณสัก บ่าย 4 โมงเย็นอะไรเงี้ยมันจะบรรยากาศมันจะ feel อีก feel หนึ่งเลยนะตอนนี้เรามาประมาณเที่ยงแต่ว่าวันนี้โชคดีหน่อยว่าอากาศมันไม่ร้อนมาก แล้วแพะเนี่ยเขามีเยอะมากนะทุกคน สุดตรงนู้นเลยนะสุดลูกหูลูกตาไปตรงนู้นเลยนะมีเยอะมากน้องมาวินมาเข้ากล้องหน่อยเป็นไงบ้างบรรยากาศเป็นไงบ้างวันนี้
แพะมีเต็มเลยอ่ะมันเข้ามาเลยอ่ะ
มีแพะ เหรอแล้วชอบไหมชอบไหมชอบไหม
โหดมาก ก็
สนุกไหม
สนุก
วันนี้มาบ้านเกิดป๊าป๊าเด่นนะที่ลพบุรีนะ
นี่เหรอ
พาปู่มาใช่พาปู่มาแล้วก็พาคุณปู่คุณย่ามาไหว้พระที่ลพบุรีนะครับช่วงสงกรานต์นะฮะอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายรูปดีกว่านะครับสำหรับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดลพบุรีนะผมว่าก็เป็นที่หนึ่งที่บรรยากาศดีมากๆเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่าอากาศที่เนี่ยมันค่อนข้างปลอดโปร่งนะแล้วก็เรื่องของฝุ่น PM 2.5 อะไรเนี่ยผมเรียกว่าได้ว่าแทบจะไม่มีเลยนะทุกคนนะบรรยากาศดีมากเนี่ยดูดิ ด้านหลังผมเนี่ยโอ้โหแบบเห็นไหม บรรยากาศดีนะเนี่ยเห็นปะ แล้วก็แบบ ใครที่จะมาเดินเล่นนะ ตอนเย็นๆนะผมว่าเอาที่นั่งเนี่ยมานั่งเล่นได้เลยอะนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าตรงเนี้ยเขาเปิดให้แบบแคมปิ้งหรือเปล่านะ แต่บรรยากาศมันดีอ่ะ มันน่าจะแบบ มีจุดกางเต็นท์อะไรอย่างนี้ได้นะ ถือว่าดีเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าช่วงเย็นๆนะถ้าเกิดว่าช่วงที่น้ำมันขึ้นนะครับ เขาจะขึ้นมาถึงตรงที่เราเดินหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศดีกว่า บรรยากาศดีมากครับ วันนี้มาอากาศไม่ร้อนเลยนะทุกคนนะ อากาศ แดดร่มมากๆครับนี่เห็นไหม วิวประมาณนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเขื่อนป่าสักนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟชมเขื่อนกันด้วยนะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับจุดชมวิวตรงนี้เรียกว่าจุด ชมวิวปล่อยแพะแล้วกันนะ เรียกไม่ถูกนะครับ ทริปนี้สำหรับ VinTer Story ฝากติดตามชมด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปขึ้นรถรางนะครับผมเพื่อที่จะไปชมสันเขื่อนป่าสักกันหน่อยนะฮะนี่ด้านหลังของผมนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เขื่อนป่าสักนะครับ แล้วเขาก็มีนี่ประมาณนี้เป็นรูปปั้นช้างด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะลงไปเที่ยวเขื่อนป่าสักเป็นอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยทุกคนนะ สัญลักษณ์ของเมืองลพบุรีนะครับ มีน้องลิง ว่ายอยู่นะ แล้วก็น้องลิงถือทานตะวันนะฮะ แล้วก็ทางฝั่งนู้นก็จะเป็น ช้างนะครับผม นะ แล้วก็มีพญานาคด้วยนะ นี่นะครับก็ที่นี่คือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีนะ ผมไม่ได้มาหลายปีแล้วนะฮะเขาก็มีทั้งในส่วนของจักรยานให้เช่าด้วยนะทุกคน เดี๋ยวไปดูราคาหน่อย นะครับ มีทั้งจักรยานแล้วก็รถรางนะฮะรถเหมือนเป็นรถไฟที่แบบชมสันเขื่อนอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าในส่วนของรถไฟลอยฟ้าเนี่ยรถไฟลอยน้ำเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ขึ้นนะฮะก็จักรยานให้เช่านะครับ คันเล็กของเด็กเนี่ย40-100 บาท คันพับคันใหญ่ 60-100 ATV ชั่วโมงละ 399 บาทนะ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวไปขึ้นรถไฟชมเขื่อนกันดีกว่านะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรานั่งรถลากชมวิวที่เขื่อนป่าสักนะครับ ก็ผู้ใหญ่ 30 บาทนะ เด็กใบละ 10 บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะพาไปไหน เขาบอกว่าใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับผม นี่นะครับ วันนี้มีปู่ย่ามีป้าลุงมาด้วยนะครับ นี่ข้างหลังนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล นะ น้องมาวินเนี่ยเคยมาตอนที่ยังเป็นแบบเบาะเลยนะ แต่ว่ามาสเตอร์ก็คือมาตอนเด็กๆนะ ประมาณสัก มาสเตอร์3 ขวบได้เพราะว่าน้องเกิดแล้ว แล้วก็น้องก็น่าจะประมาณแบบไม่กี่เดือนอ่ะไม่กี่เดือนอ่ะตอนน้องเกิดนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาจะพาไปไหน ตอนนี้เรากำลังจะวิ่งเข้าไปที่สันเขื่อนแล้วที่นี่นะครับเขื่อนป่าสักนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ น้ำตอนนี้เหมือนจะน้ำกำลังลงอยู่นะช่วงนี้นะครับ น้ำลงอยู่แต่ว่าถ้ามาในช่วงของ กลางคืนเนี่ยไม่แน่ใจว่าน้ำจะขึ้นหรือเปล่านะ พี่มัตเตอร์เป็นไงบ้างครับ
สนุกเย็น
สนุกดีครับอันนี้ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่เพราะว่ารถไฟวิ่งแต่ถ้ารถไฟไม่วิ่งเราก็จะพกอะไรมาด้วยวันนี้
ลมเย็นมาก ลม
ลมพัดลมมาด้วยนะครับวิวด้านหลังครับ อากาศดีครับวันนี้ ไม่ร้อนครับตอนนี้เราเดินทางมา เวลาประมาณเกือบบ่าย 2 โมงนะแต่ว่าวันนี้ไม่มีแดดนะครับแดดหลบๆอยู่นะฮะแล้วก็ มีลมพอสมควรมีการปล่อยวัวออกมาเลี้ยงนะครับวัวเยอะเลยเด็กๆเคยเห็นไหมเนี่ย
วัวมันเห็นกระดูกก็เห็นตอนนี้แหละครับโอ้
เคยเห็นวัวปะ ปกติไม่ค่อยเคยเห็นนะฮะวัว ด้านบนเขื่อน ก็จะมีร้านค้านะครับนี้ก็มีพวกน้ำผึ้งแล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์เลยผมว่าก็คือพวก เม็ดทานตะวัน เม็ดทานตะวันอบอะไรประมาณนี้นะ นะครับ ก็ราคาก็ ถุงใหญ่ก็ประมาณ100 บาทอะไรเงี้ยทางด้านนี้นะฮะโดยปกติเนี่ยนะครับเวลาเราขึ้นมาข้างบนเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณสักเมื่อกี้ก็ ประมาณสักเกือบครึ่งชั่วโมงอะนะแล้วก็รถเขาก็จะมาจอดตรงนี้นะครับ มาจอดตรงนี้แล้วก็ให้เราขึ้นไปไหว้พระนะครับประมาณสัก15 นาทีนะ ก็บนบริเวณเนี้ย ก็จะมี พระขาวองค์ใหญ่นะฮะ นี่เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะว่า ชื่อว่าพระอะไรนะฮะ ก็เป็น หลวงพ่อที่ดูแลนะครับ รักษาเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แห่งนี้นะครับ พระพุทธรัตมณีมหาบพิตรชลสิทธิ์มงคลชัยนะหรือว่าหลวงปู่ใหญ่ป่าสักนะครับผม นะแล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยเขาก็จะมีพวงมาลัยนะถ้าใครจะ นำพวงมาลัยไปไหว้เนี่ยก็ตามกำลังศรัทธาเลยนะไม่ได้บังคับนะครับ ก็สวยสดงดงามนะครับเราไม่ได้มาหลายปีแล้วนะครับบนเขื่อนป่าสักแห่งนี้ เพราะตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วน้องมาเตอร์ไปจัดไอศกรีมมา
เย็นเลย
<laughs> ไอศกรีมแล้วเขาใส่นี่เลยนะเม็ดทานตะวันใช่ปะ
มันเป็นของขึ้นชื่อ
นี่นะครับ ใช่ครับ เป็นของขึ้นชื่อที่นี่ก็คือเม็ดทานตะวัน นะครับ ทุกคนครับก็ถ้าใครมาข้างบนเขื่อนป่าสักแห่งนี้ก็อย่าลืมมาอุดหนุนชาวบ้านนะเขาก็จะมี สิ่งที่ขึ้นชื่อของเขาก็คือเมล็ดทานตะวันนะครับอย่างเงี้ย3 ถุงร้อยมันจะเป็นเม็ดทานตะวันคั่วนะมีทั้งอบเกลือแล้วก็คั่วแบบเขาเรียกอะไรอะน้ำผึ้งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ข้างบนเนี้ยรถที่ลากจูงเนี่ยเขาจะ ใช้เวลาเดินทางนะขามาก็ประมาณสัก20 นาทีนะครับแล้วก็มาจอดข้างบนให้เราถ่ายรูปไหว้พระประมาณสัก15 นาที นะครับแล้วก็เขาจะพาลงนะครับ จังหวะที่ลงก็น่าจะใช้เวลาประมาณสัก 15-20 นาทีนะครับสำหรับคนที่พอมีเวลานะก็ลองมาที่นี่ดูนะครับก็ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างดีนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าไปในเมืองกันนะครับทริปนี้ที่จังหวัดลพบุรีนะก็มาเป็นบ้านเกิดผมนะครับวันนี้นะครับฝากติดตามชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็มาที่ตลาดโต้รุ่งวงเวียนสระแก้วแล้วกันผมเรียกแบบนี้นะมันอยู่ใกล้ๆวงเวียนสระแก้วนะครับมีที่จอดรถนะครับก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะวันนี้เป็นวันที่ 16 เมษายนนะอยู่ในช่วงของสงกรานต์อยู่นะครับผมก็มาเดินตลาดกลางคืนนะหน่อยมารำลึกถึงความหลังหน่อยตอนช่วงที่ยังอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะเราก็เคยมาที่นี่สมัยเป็นเด็กๆนะครับก็วันนี้ก็ลองกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีของกินเยอะแค่ไหนนะเดี๋ยวจะถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นร้านน้ำปั่นนะฮะโอ้โหน่ากินนะราคาไม่แพงด้วย 30-40 บาทเท่านั้นเองอันนี้เป็นร้านตำยำนะทุกคนนะ ถัดมาก็จะเป็น ไส้กรอกอีสานไปเรื่อยๆนะฮะโอ้โหตลาด ยาวนะ ตอนแรกเรานึกว่าจะสั้นๆนะไม่สั้นนะครับ ตลาดค่อนข้างที่จะลึกเข้าไปเลยนะจากฟากถนนหนึ่งเข้าไปถนนหนึ่งเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมครกนะครับ นะขนมครกชาววังนะ30 บาทอะไรอย่างนี้นะก็มีคอนดอกก็มีทุกคน นี่คอนดอกถ้าเด็กๆมาน่าจะชอบนะเนี่ย อันนี้จะเป็นร้านข้าวต้มกุ้ยนะวัวบูนข้าวต้มกุ้ย น่ากินนะ นี่ เดี๋ยวเราเดิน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 ไปให้สุดทางแล้วเดี๋ยวเราต้องย้อนกลับมาเพราะว่าเราจอดรถอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นโรตีอนามัยนะฮะแผ่นละ15เดินถัดมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะเป็น ตี๋ข้าวต้มนะฮะนี่แล้วก็มีร้านน้ำปั่นร้านโซดานะครับน้ำผึ้งโซดาอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่นะครับ บะหมี่โคราชเท่าที่ผมดูนะส่วนใหญ่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยจะเยอะหน่อยนะ ตอนนี้เราพลาดไปอย่างหนึ่งเราจอดรถจริงๆแล้วรถเขาสามารถที่จะขับเข้ามาหาที่จอดในซอยได้แต่ว่ามันก็จะเสี่ยงๆกลัวจะไม่มีที่จอดอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ยำแมลงทอดว่ะ ยำแมลงทอด เขากินกันยังไงยำแมลงทอด แปลกดีนะฮะ ร้านอ้นข้าวขาหมูหมูแดงหมูกรอบซี่โครงหมูอบ อ้นลูกชิ้นลพบุรี น่าจะเจ้าเดียวกัน นะครับเย็นตาโฟ ต้มยำ ขนมจีนแม่วันลาหูร้านเยอะว่ะทุกคน เฮ้ย ผมสมัยผมเป็นเด็กผมว่าร้านมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ ตอนนี้เหมือนร้านมันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆนะ ทุเรียนแกะก็มีเราเดินมาจะสุดซอยแล้ว ตรงนี้ก็มีโรตีแล้วอ่ะเมื่อกี้เราไปสั่งโรตีไว้ร้านหนึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะเดินสุดซอยแล้วล่ะนี่ นะช่วงของสงกรานต์ร้านค้าเขาอาจจะเปิดไม่เต็มที่แล้วก็วันนี้มันเป็นวันพุธด้วยอาจจะสุดซอยแล้วทุกคนแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นจิ้มจุ่ม ส้มตำอะไรประมาณนี้ร้านขนมคุณยายต้อย นะคืออารมณ์เดียวกับเซ็งเซมอีที่กรุงเทพอะไรเนี่ย มีทั้ง ไอศกรีมนะแล้วก็พวก ขนมตักๆเนี้ย มีเยอะเลยอะ อารมณ์เดียวกับเซ็งเซมอี มีที่นั่งกินด้วย อารมณ์เดียวกับเซ็งเซมอีไว้ทุกคน มีร้านตู้เกมด้วยว่ะ มีร้านนี้นะโตเกียวลุงเขียวใส่จะขึ้นชื่อคนมารอกันเต็มเลยนะฮะฝั่งตรงข้ามนะครับขาที่เดินกลับมานะฮะก็จะมีอีกหลายร้านด้วยกันแต่ว่าขาที่ไปอ่ะจะเยอะกว่านะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะซ้ำกันแล้วอ่ะอย่างร้านนี้ก็เป็นน้ำเต้าหู้นะครับน้ำเต้าหู้อันนี้เป็นแมลงทอด30 40 50 บาทก๋วยเตี๋ยวเรือโต้รุ่งหมูน้ำตกเนื้อน้ำตก นะครับ ตอนนี้ เหมือนว่าฝนใกล้จะตกแล้วทุกคน ต้องรีบเดินละ เพราะเราจอดรถไกลนะฮะ นี่ก็ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนะน้ำตกเนื้อน้ำตกหมู เนี่ยเขาก็จะเริ่มที่จะ ซ้ำๆกันแล้ว นะครับแล้วก็ข้าวมันไก่ท่าวุ้งก๋วยเตี๋ยวเป็ดท่าวุ้ง นี่นะครับก็ขึ้นชื่อของ ลพบุรีเขาละนะฮะ โอเคนะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินกลับไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ผมก็ไปกินแบบว่า เบาๆนะมาร้านหนึ่งก็เป็น ข้าวต้มปลานะกับ ลวกจิ้มทะเลนะครับทั้งหมด165 บาทนะก็ไปกินมาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะพอดีว่าฝนมันเหมือนจะตกก็เลยตอนนั้นก็เลยรีบนะฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายแต่เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปให้ดูนะไปดูเนี่ยนะครับอันนี้เป็นข้าวต้มปลาแล้วก็เป็นลวกจิ้มนะครับทั้งหมดอ่ะ165 บาท นะครับก็เอาตรงๆถ้าเทียบกับ ตลาดหน้าศาลชลบุรีผมว่าตรงนั้นน่ะที่ตลาดหน้าศาลชลบุรี รสชาติจัดจ้านกว่าแล้วก็ราคาดีกว่านะ ราคาไม่ค่อยแพงนะ ที่ลพบุรีเนี่ย เข้าใจได้ว่าอาจจะอยู่ไกลจากวัตถุดิบนะก็คืออยู่ไกลจากทะเลใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะ ราคา ใกล้เคียงกันแหละแต่เขาอาจจะไม่ได้จัดเต็มเครื่องแน่นๆเหมือนที่ เราไปกินที่บางแสนนะก็สำหรับตลาดโต้รุ่งวงเวียนสระแก้วก็รีวิวไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินอะไรต่อก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ เช้านี้ที่ลพบุรีนะครับเรามากันที่ร้านเตี๋ยวกะลาแอนผัดไทยเข่งนะครับก็ตั้งอยู่ในเมืองเลยนะแถวถนนโกษาปานนะฮะใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยราชภัฏลพบุรีนะครับก็คือตรงเนี้ยเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏลพบุรีแล้วก็ผมก็ขับรถเข้ามานะอ่านรีวิวแล้วเนี่ยเหมือนผัดไทยเขาจะขึ้นชื่อนะพอดีว่าอยากหาอะไรทานง่ายๆนะฮะก็เลยมาทานที่นี่ดูเดี๋ยวไปดูบรรยากาศร้านกันนะครับผมในส่วนของเมนูนะเขามีหลากหลายมากแล้วก็เท่าที่ดูก็ราคาดีนะทุกคนนะแต่ไม่รู้ว่าจานจะเล็กใหญ่แค่ไหนนะอย่างข้าวหมูทอดเนี่ย40 บาทข้าวไก่ทอด40ข้าวเหนียวหมูทอด40นะครับพวกเมนูทอดๆพวกชะอมทอดอะไรเงี้ยนะขนมจีนคือมีหลายเมนูมากเลยผมก็งงเหมือนกันนะเขามีอยู่กันแค่ประมาณแค่ เจ้าของร้านแล้วก็สามีเขาแค่2คนเองนะเนี่ยบะหมี่ผัดไทยเนี่ย50-60 บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเฮ้ยราคาประมาณเนี้ยจานมันจะใหญ่แค่ไหนแต่ผมก็คิดว่าคงไม่ใหญ่มากนะฮะ นี่นะครับเขาก็จะอารมณ์ feel เหมือนแบบภาคเหนือนะคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนเหนือหรือเปล่านะอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะฮะอันนี้เตี๋ยวกะลาแอนผัดไทยเข่ง นะเดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้านดูนะครับ สำหรับใครที่แบบชอบเป็นลักษณะของโต๊ะขันโตกเนี่ยเขาก็มีด้วยนะ นี่เป็นโต๊ะขันโตกแบบนี้นะแล้วก็แบบมีปลาคาร์ฟว่ายอยู่ในน้ำ มีปลาคาร์ฟด้วยนะเป็นโต๊ะขันโตกมีอยู่2โซนนะครับผมตรงนี้ก็เหมือนมีเป็นแบบชุดน้ำพริกผักตักฟรีนะ นี่นะฮะ นี่ผักจัดเต็มมากนะสไตล์ชาวเหนือแท้ๆนะเนี่ยมีผักสดมีผักสลัดด้วยนะทุกคนนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีพวกพริกต่างๆนะฮะ เครื่องปรุง นี่นะครับเป็นแบบน้ำจิ้มแจ่วอะไรเงี้ย น้ำพริกน้ำปลา ระหว่างที่รออาหารนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศร้านกันนะครับผม อันนี้เป็นน้ำดื่มนะก็คือเขาก็จะใส่มาเป็นขันแบบนี้เป็นขันโบราณเนี่ยมันก็ทำให้มีความเย็น
มันเย็นมาก
ใช่มีความเย็นใช่ไหมลูก
ใช่
ของมาวินสั่งมาเป็นน้ำอะไรครับ
เจ็บหัว
น้ำเก๊กฮวยของมาเตอร์ก็เก๊กฮวยเหมือนกันของแม่เป็นชาดำเย็นปะ ผมยังงงนะเขามีอยู่2คนแต่เมนูเขาเยอะมาก ดูเมนูดิครับ นี่นะฮะแล้วก็ราคา40 บาทอะไรเงี้ยดูดิ มีเยอะเลยอะเมนูเยอะมากเลยอะ
โอ้ มีบอลลูนมาช่วยหน่อยใช่
โอ้โห อุ้ย
คือตอนนี้ไม่อยากฆ่าใคร
นี่เมนูเยอะนะ
แต่ฆ่าให้ได้
แต่เดี๋ยวลองดูว่าจานเขาจะประมาณ ใหญ่แค่ไหนนะเพราะว่าราคาเขาค่อนข้างถูกอะก็ไม่แน่ใจว่าจะจานใหญ่แค่ไหน
ไม่ตาย
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ
กราฟ
ตอนนี้นะครับมีที่มานะเป็นผัดไทยกุ้งสดนะครับอันนี้เป็นของแม่ใหม่สั่งมานะแล้วก็มีนี่ของป๊าป้าเด่นสั่งมานี่เป็นเหมือนข้าวเหนียวไก่ทอดนะก็มีไก่ทอดตรงนี้ใช่ปะแล้วก็มีข้าวเหนียวมาในห่อนะครับแล้วก็มีที่สั่งมาอีก
เอาตาย นี่มันเกมของเรา เอาเล่นอย่างนี้
อันนี้เป็นข้าวเหนียวหมูอันนี้น่ากินหมูเขาจะแบบเป็นแบบ
เตอร์มันต้องอยู่ในเกมมันไม่ตายหรอกคอยดู
คล้ายๆเป็น ติดมันสไตล์เหนือแหละเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็มีใบตองมาประมาณนี้เลย
เนี่ยมันไม่ตายดูดิ มันยังไม่ตายว่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเรารอพวก
โอ้ไม่ตาย
น้ำพริกหนุ่มนะผมสั่งเป็นน้ำพริกหนุ่มนะแล้วก็ของน้องมาเตอร์กับของน้องมาวินเนี่ยสั่งมาเหมือนกันนะเป็นกะเพราหมูกรอบแบบเผ็ดน้อยนะเขาก็มี ข้าวมาแล้วก็มีด้านล่างเป็นใบตองแล้วก็ด้านบนก็เป็นหมูกรอบสีแบบเข้มข้นมากทุกคนแต่ว่าน้องมาเตอร์กับน้องมาวินเนี่ยสั่งแบบเผ็ดน้อย
พยายามอยู่ในทุงไว้ก่อนพัตเตอร์
แล้วเขามีนี่มาด้วย <laughs> มีแถมน้ำปลามาด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวลองให้เด็กๆกินกันดูนะครับ
ตอนนี้มันแข็ง
ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ของป้าเด่นก็จะเป็นสั่งแบบอาหารเหนือเนาะยังไม่มาแล้วก็ของคุณย่าก็สั่งเป็นกะเพราคลุกข้าวเดี๋ยวฝากติดตามชมด้วยนะครับผมที่ร้านนี้นะครับเตี๋ยวกะลาผัดไทยเข่งนะตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีอยู่หลังหอราชภัฏลพบุรี
ตี
นะ search ใน Google อ่ะเข้ามาเนี่ย
ไอ้ดึงไม่ได้เลยคนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
ร่มรื่นดี นะครับที่จอดรถเยอะ นะครับตรงข้ามกันจะเป็นร้านข้าวหมูทอด
บอกแล้วให้โหดอะ
น้ำพริกผักสดอะไรเงี้ยนะก็เห็นมีคนมากินเยอะเหมือนกันนะแต่วันนี้เรามากินที่ร้านนี้เพราะว่าอยากกินผัดไทย
ขี้เกียจ
local local นะครับแล้วตอนนี้ที่มาเพิ่มนะของผมเนี่ยเป็นชุดน้ำพริกหนุ่มนะมีแคบหมูไข่ต้มเนี่ย ชุดเนี้ยราคาแค่ประมาณ60 บาทเองถูกมาก และนี่ของที่คุณย่าสั่งมานี่กะเพราหมูคลุกโอ้โหสีสันดูทุกคน
สีสวย
น่ากินมากดูดิ นี่นะก็นี่นะลองดูนะนี่โอ้สีสันดีว่ะทุกคน เดี๋ยวให้คุณย่าลองชิมดูนะเดี๋ยวเราสั่งเบิ้ลมาอีกจานหนึ่งมากินเอง นะครับอ่ะเดี๋ยวผม เริ่มกินเลยแล้วกัน ลองชิมเป็นชุดนี้เมื่อกี้เอาไข่ต้มให้ลูกชายไปแล้วน้ำพริกหนุ่ม
มาโตอยู่ในมือไม่ได้เลยอยู่ในมือ
เดี๋ยวชิม น้ำพริกหนุ่ม
มาเรียกก่อน
นี่ น้ำพริกหนุ่ม รสชาติดีเลย
เก่งไหมล่ะ
เจ็บ
อยู่ตรงนั้นไอ้พื้นที่หัวปีอะพ่อ
อร่อย
เกือบตาย
รสชาติแบบ อาหารเหนือเลยอ่ะ อันนี้
ทำอะไรไม่ได้เลย
ไก่ทอดนะครับจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะฮะ
ยกเว้นมันจะออกธงเองโอ้โห มันทำอะไรไม่ได้เลยแหละมันทำอะไรไม่ได้เว้ย
ไก่ทอดนี่คือ40 บาท
เอ้า
40 บาท คุ้มอยู่นะ
แล้ว
แล้วก็นี้
มาโตให้อยู่ในทรงทำอะไรไม่ได้
หมูทอด ข้าวเหนียว จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว หมูทอดดี หมูทอดมีความติดมันหน่อยๆทอดมากรอบๆนะ ก็ฟีลประมาณว่า คล้ายๆหมูทอดเจียงไฮ้อะไรประมาณนี้แล้วก็เมื่อกี้ของแม่ใหม่ ผัดไทยกุ้งสด แพ็กเกจเป็นแบบนี้ใส่เข่งมานี่ ออกหวาน ออกหวาน อร่อยดี อร่อยใช้ได้เลย
มันคือน้ำส้มเลย
ผัดไทยเขาขึ้นชื่อ สั่งมาอีกจานหนึ่งเห็น
แบบนี้ตัวต้องมาดึง
ของย่าน่ากินนะก็เลย สั่งมามั่งแต่อันนี้จะสีเข้มน้อยกว่าย่าว่ะ ของย่าจะเข้มกว่า
อ๋อนี่ผมเราไปเก็บ
ได้คือเขาจะออกแบบกลิ่นแบบ
เรียบร้อย
ซอสซีอิ๊วดำ
มา
ซีอิ๊วดำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่มากินที่เตี๋ยวกะลาแอนผัดไทยเข่งนะที่จังหวัดลพบุรีนะก็กินไปหลายเมนูด้วยกันนะทุกคนนะก็เช็คบิลออกมาแล้วนะครับตอนนี้641 บาทนะครับผมก็ถือว่าราคาดีเลยนะรสชาติอาหารเขาโอเคเลยนะแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการบริการแล้วก็ในเรื่องของ เจ้าของร้านนี่แบบ คุยเก่งมากน่ารักมากนะฮะ ทุกคนครับก็เป็นทริปสั้นๆนะลพบุรี2 วัน 1 คืนนะครับทริปนี้ก็ตั้งใจที่จะมาเยี่ยมบ้านเกิดนะพาคุณพ่อคุณแม่นะครับมาไหว้พระที่จังหวัดลพบุรีแล้วก็แวะเที่ยวนิดหน่อยนะฮะก็ได้ประมาณนี้นะเรามาแค่2 วัน 1 คืนแล้วก็มีเวลาจำกัดนะครับก็ได้ไปหลายที่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่แรกก็คือไปชมแพะที่ริมเขื่อนป่าสักนะแล้วก็ไปนั่งรถลากชมวิวที่เขื่อนป่าสักนะครับแล้วเราก็ เข้าเมืองนะครับไปเดินที่ตลาดสระแก้วนะครับผมที่จังหวัดลพบุรีนะเป็นตลาดโต้รุ่งก็มีของกินหลากหลายเลยนะฮะแล้วก็ปิดท้ายคลิปเนี่ยเราก็ไปที่ร้านผัดไทยนะครับร้านผัดไทยที่เราได้ถ่ายคลิปไปนะฮะก็ถือว่าเป็น2 วัน 1 คืนที่ ค่อนข้างที่จุใจพอสมควรนะครับสำหรับมาที่ลพบุรีเมืองสโลไลฟ์แห่งนี้นะฮะเมืองนี้ก็ผมอยู่ตั้งแต่เด็กนะก็เป็นเมืองที่ดำเนินชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆเป็นเมืองรองที่สามารถที่จะมาเที่ยวได้ทั้งปี นะครับผมนะก็ตอนนี้เขาก็มีอะไรหลากหลายให้เที่ยวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับฝากติดตามชมช่อง VinTer Story ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย